ครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเขี้ยวหมีครับ เขี้ยวหมี สรรพคุณ พุทธคุณ เขี้ยวหมีนี่ น่าจะเป็นเรื่องมหาอำนาจซะมากกว่าครับ เส้นเล็กๆแดงๆนี่ครับ ที่เห็นกันอยู่นี่ครับ เป็นเส้นเลือดครับ เส้นเลือด เส้นเลือดของเขี้ยว อันนี้นี่ความใหญ่นี่ใหญ่ครับ อันนี้นิ้ว นี่น่าจะมันจะมีอยู่ประมาณสาม ถ้าแบ่งเป็นแบ่งเป็นสาม สามรุ่นความใหญ่เนี่ย รุ่นเล็ก รุ่นกลาง รุ่นใหญ่ อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่ของเขี้ยวหมี ฝั่งนี้ครับ รอยเลือด เส้นเลือดของเขี้ยว เขี้ยวนี้สมบูรณ์ สวย จะเป็นเรื่องมหาอำนาจ ขนาดอยู่ในป่าบางที มันร้องขนาดเสือก็ยังกลัวครับ เสียงร้องคำรามมันนี่เสียงดัง เสียงดังมาก เดี๋ยวคลิปต่อไปครับ คลิปต่อไป คลิปต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูเขี้ยวเสือไฟ เขี้ยวเสือไฟ อันนี้เขี้ยวเขี้ยวหมี ไม่ได้ปลุกเสก ไม่ได้อะไรครับ ยังไม่ได้ปลุกเสก ยังไม่ได้ทำอะไร ธรรมชาติ ล้วนๆ โอเคครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามนะครับ เผื่อมีใครอยากได้ หรือยังไงก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ขอบคุณครับ